สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ บิ๊กนี้เอาเสื้อ ลายง่ายๆ เป็นลายพัดนะ ลายถักง่ายๆค่ะ มาฝากอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้บุปผาเห็นแล้วก็เป็นลายโปร่งๆ ประมาณเสื้อคลุมทับ แต่ว่าด้วยลายมันมองภาพรวมเนาะ เป็นลายถักง่ายๆ แต่ว่าสวยดีค่ะ อันนี้ถักจากคอลงมา ถักจากคอลงมา บุปผาก็เลยจะมาแนะนำท่านผู้ชมถัก เผื่อหลายท่านอาจจะแบบหาลายง่ายๆ แล้วมองภาพรวมแล้วสวยดีอย่างเงี้ยค่ะ มาให้ท่านผู้ชมดู ตัวนี้ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ เดี๋ยวบุปผาจะสอนถักลายให้นิดหน่อยค่ะ สอนถักลายให้นิดหน่อยนะ ตอนนี้มันถักจากคอลงมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักลายกันค่ะ อันนี้ไหมบุปผาใช้ไหม ซัมเมอร์เบอร์ 20 นะคะ เบอร์ 20 มันจะเส้นใหญ่กว่าเบอร์ 16 นะ ส่วนเข็มใช้ 0.95 mm ค่ะ 0.95 mm เนาะ อันนี้บุปผาถักตรงคอเนี่ยค่ะ มาได้หน่อยหนึ่งแล้วค่ะ แต่ตรงคอเนี่ยบุปผาจะใช้โซ่กว้างนะคะ เพราะว่าตัวด้วยที่เสื้อตัวนี้มันไม่ได้ขยาย ไม่ได้ขยายตรงแขนเนาะ ทีนี้ก็เลยทำคอจะกว้างนิดนึง คือบุปผาทำโซ่นะ วัดจากหัวไหล่ซ้ายไปหัวไหล่ขวาค่ะ ถักทบกันก่อน แล้วก็มาขึ้นลายนะคะ ทีนี้พอมาขึ้นลาย เราถักมาสักประมาณให้ได้สักประมาณ เนี่ยค่ะ บุปผาจะถักมาประมาณ5ดอก ถึงจะมาทำวงแขนนะคะ 5ดอกถึงจะมาทำวงแขนเนาะ ทีนี้พอเราจะมาทำวงแขนนะคะ มาทำวงแขน ของตัวเสื้อเราจัดก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้วงแขนนะคะ บุปผาก็จะวัดแบบนี้ค่ะ วัดแบบนี้นะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะยังใส่ไม่ได้ เพราะบุปผาตัวใหญ่นะ วงแขนบุปผาจะกว้าง บุปผาก็จะถักโซ่นะคะ จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ สักประมาณ30โซ่ค่ะ เพื่อเปิดให้มันเป็นวงแขนด้านล่างนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ตรงตัวมันจะได้ใส่ได้เนาะ ถ้าไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะคะ เพราะเราไม่ได้ขยายนะคะ ก็จัดนะคะ วิธีเสื้อแบบนี้นะ กรณีที่ไม่ขยาย แต่คอเนี่ยเราค่อยมาเก็บตามหลังก็ได้ค่ะ คอมาเก็บทีหลังนะ เก็บคอเข้า อันนี้คือวิธีทำเสื้อแบบนี้นะ แต่บุปผาไม่ได้มาเข้าตัวให้ดู เพียงแต่มาแนะนำนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถักลายกัน บุปผาจะใช้ไหมพรมถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เสื้อตัวนี้มันจะ ประมาณ โปร่งๆนะ ลายโปร่งๆ เราก็ถักโซ่ ถักโซ่จากไหล่ซ้ายไปไหล่ขวานะคะจากไหล่ซ้ายไปไหล่ขวานะถักโซ่ บุปผาจะใช้ขึ้นลายก่อนนะคะพอถักโซ่ได้ความกว้างรอบคอแล้วนะคะ แล้วเราก็มาขึ้นลาย ด้วย3โซ่นะคะ3โซ่ ขอปรับโฟกัสนิดนึงนะคะ3โซ่นะคะ พอ3โซ่เสร็จค่ะแล้วก็3โซ่3โซ่3โซ่นี้นะคะแล้วก็มาเว้น1 2 3มาปักลงโซ่ที่4ค่ะ มาปักลงโซ่ที่4นะคะ ทำหลักพันหัวเข็ม1ครั้งอันนี้เราเอา7นะคะอุ้ยเดี๋ยวนะลืม3โซ่มาปักตรงนี้ก่อน นี่นะคะ ปักเสร็จ1โซ่1โซ่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มอันนี้เว้นมา1 2 3มาปักลงโซ่ที่4ค่ะ เราทำหลัก7หลักนะคะ อันนี้ขึ้นต้นนะ ใช้7หลัก ถ้าเราจะขยายนะคะจากตรงเนี้ย7หลักเราก็มา8หลัก9หลักอย่างเงี้ยค่ะขยายออก เพื่อให้ตัวเสื้อมันกว้างออกนะ กว้างออกเพื่อเราที่จะไปทำวงแขนได้4 5 6 7 7หลักนะคะ7หลักนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็1โซ่1โซ่นับมา1 2 3มาโซ่ที่4โซ่ที่4นะคะ ปักลง แล้วก็มา3โซ่3โซ่แล้วก็1 2 3มาโซ่ที่4ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม1 2 3อันนี้เป็น1ช่วงดอกนะคะ1ช่วงดอกนะ ทีนี้เดี๋ยวบุภาทำตัวอย่างให้ดู1ช่วงดอกนะคะ พอมารอบที่2นะคะ ก็3โซ่ หลักตรงข้างนะคะปักหลักเป็น2หลักนะพันหัวเข็ม1ครั้งเป็น2หลัก หลักกลาง ปักหลักเดียวค่ะปักหลักเดียว หลักเดียวนะ แล้วก็หลักตรงนี้นะคะ2หลัก พันหัวเข็ม2หลักพันหัวเข็ม1ครั้ง2หลัก นะคะ แล้วก็ตรงนี้มาก็3โซ่3โซ่นะคะมาปักนี้เลยนะ พันหัวเข็ม1ครั้ง เว้น1โซ่ นะคะเป็นพัดเนาะ อันนี้เว้น1โซ่ เนี่ยถักไปเรื่อยๆเว้น1โซ่ มันจะเป็นพัดห่างๆแต่บุผาว่า คือภาพรวมมันสวยดีนะคะเหมือนประมาณเสื้อคลุมนะเสื้อคลุม แต่เสื้อถักมันก็เหมือนเสื้อคลุมเสื้อ ชุดเดทเราอีกทีหนึ่งอะค่ะ ชุดกระโปรง หรือถ้าใครไปใส่กับเกงก็จะต้องมีเสื้อกล้ามข้างในหรือเสื้อสายเดี่ยวข้างในเนาะ นี่นะคะ พัดจะได้ลักษณะนี้ แล้วก็3โซ่ พอ3โซ่เสร็จมุมนี้2หลักนะคะ1อันนี้1หลัก2หลัก ตรงนี้ถ้าจะให้ขยาย เราก็จะใส่โซ่ก็ได้นะคะแต่ละหลักนะเว้น ขยายใส่โซ่ก็ได้ค่ะ พอมารอบนี้นะคะ อันนี้บุภาทำโซ่มาก่อนนะพอมาตรงหลักกลางนะคะหลักกลางนี่นะ เราทำโซ่3โซ่ค่ะ3โซ่ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้บุภาแปลงแบบเขานะบุภาจะไม่ทำเหมือนของเขาค่ะ นี่นะคะเพื่อที่จะเป็นฐานต่อไป แล้วก็มา3โซ่ค่ะ3โซ่ ปักหลักตรงนี้ อันนี้เว้น2โซ่นะคะ2โซ่ 2โซ่ ปักบนหลักแต่ละหลักแต่ละหลัก เป็นลายถักที่ไม่ได้ยากค่ะ แต่ภาพรวมออกมาสวยดี ลายตัวนี้นะ ถักก็น่าจะได้ไว อันนี้บุภาใช้ไหมพรมถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ จะได้มองเห็นง่ายๆเนาะ รอบนี้ใช้2โซ่นะคะ2โซ่แล้วก็หลักคือพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ แล้วก็3โซ่ พอ3โซ่มาลงตรงนี้เลยนะคะ ลงตรงนี้นะ1 2 3อันนี้เห็น ให้เห็นตรงคุมข้างเนาะ นะคะ พอมารอบต่อไป อันนี้บุภาถักข้างขึ้นมาให้นิดหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ตรงกลางก็ใช้3หลัก เป็นฐานรอบต่อไปค่ะ แล้วก็3โซ่นะคะ3โซ่ ปักตรงนี้นะคะ แล้วก็1 2 3 4 5 5 5โซ่นะคะ เว้นมา2หลักนะ เว้นมา2หลัก1 2นี่นะคะ แล้วก็3โซ่ค่ะ3โซ่ที่จะขึ้นดอกมันนะเนี่ยค่ะ แล้วก็5โซ่ นี่นะคะ มันก็จะเห็นอันนี้เว้น2อันนี้เว้น1เว้น2แล้วก็1 2 3นี่3หลัก นะคะ ตรงนี้เราก็มาเพิ่ม อันนี้2หลัก ตรงนี้1หลัก ตรงนี้2หลัก นะคะ มันก็เป็นเถาขึ้นไปเรื่อยๆนะ เป็นพัดขึ้นไปเรื่อยๆ พอมาตรงนี้นะคะ ก็1 2 3ถ้าเกิดมันตึงเราก็ จะใช้3โซ่หรือ4โซ่5โซ่แล้วแต่เรานะคะ ดูว่าให้ถ้ามันขยายนะ ก็มาเกี่ยวตรงนี้นะ นะคะ เกี่ยวก่อน แล้วก็1โซ่ แล้วก็ตรงนี้ก็7หลัก นะคะ เหมือนจุดเริ่มใหม่ 2 3 4 5 6 7แล้วก็1โซ่ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้นะคะ เกี่ยวตรงนี้ก่อน แล้วก็3โซ่ ตรงนี้ค่ะ ตรงข้างเนี้ย ถ้าเกิดมันตึงนะ ในผืนถักเราใช้3หรือ4หรือ5โซ่ก็ได้ อันนี้ถักให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน เพราะมันเสื้อมันถักเป็นวงออกไปเนาะ ตรงคอ อันนี้1หลัก นะคะ มันจะถักขึ้นประมาณอย่างนี้นะ พอมาตรงนี้เผื่อใครมองไม่ทัน อันนี้ก็เกี่ยวเข้ามา ทำ3โซ่ที่จะขึ้นใหม่ หลักตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงกลาง3โซ่ แล้วก็3โซ่ อันนี้ถ้าใช้ไหมซัมเมอร์ก็อาจจะเป็น5โซ่นะคะ เพราะมันแล้วแต่ไหมเนาะ อันนี้บุภาทำไหมพรมให้ดู อันนี้เว้น1 เดี๋ยวทำให้ดูอีกดอกหนึ่ง นี่นะคะ มันลายพัดมองภาพรวมมันจะสวยค่ะ แต่ลายนี้ง่ายๆนะ ถ้ายิ่ง ถักด้วยไหมพรมนะคะ แป๊บเดียวเสร็จ จำนวนดอกนี่ให้ลงคู่นะคะ ตรงดอกตรงพัดมันอะ เวลานับดอกอะให้ลงคู่ ก่อนจะเอามาชนกันเนาะ3 พอ3โซ่มาลงนี่เลยนะคะ เว้น2หลักมาลงนี่นะ1 2 3 เราต้องมาทำตรงนี้เพื่อจะได้รู้จุดว่ามันจะต้องขึ้นเนี่ยค่ะ นี่ก็3หลัก 1 2 3 พอมาตรงนี้เนี่ยค่ะ ตรงนี้เว้น2โซ่ พอถักแล้วเสื้อมันจะค่อยๆขยายออกนะคะขยายออกโดยที่เราเพิ่มโซ่ตรงที่3โซ่นะคะเป็น4โซ่5โซ่ แล้วก็ตรงที่ตัวดอกมันนะคะตรงหลักจาก7หลัก ก็พอได้3รอบก็เป็น8หลัก9หลัก ทำทีละ3รอบก็ได้ค่ะ ก่อนจะไปวงแขนนะ มันจะเพิ่มขึ้นแบบเนียนๆ พอดีแบบที่บุภาเอามาเนี่ยของต่างประเทศนะคะมันจะไม่มีแพทเทิร์นค่ะมีแต่เขาจะมีแต่ภาพถ่ายเสื้อ บุภาก็มาแกะ มันก็ได้เห็นแบบเสื้อว่า แขนสีส่วนก็สวยดีนะด้วยลายง่ายๆนะ ลายแบบไม่ได้ยาก ท่านผู้ชมจะใช้ไหมอะไรก็แล้วแต่ชอบว่าจะใช้ไหมอะไร ของบุภาจะเน้นเอาลายเสื้อมาฝากนะคะ ลายเสื้อแบบเสื้อประมาณนั้นแล้วก็ถักตัวอย่างลายให้นิดหน่อย พอมาตรงนี้ค่ะเราก็ นะคะ อันนี้5โซ่ เว้น2หลัก แล้วก็3โซ่ เอาไว้เป็นฐานดอก นี่นะคะ แล้วก็5โซ่ ตรงนี้ แล้วก็3โซ่ ตรงที่พัดเล็กเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะใช้โซ่หรือไม่ใช้ก็ได้นะตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ มันจะแบบไม่ตรงกับเขาเป๊ะทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพัดประมาณแบบนี้ ซ้อนกันขึ้นไปนะนี่นะคะ ลายถักไปไม่ได้ยุ่งยากค่ะลายถักไม่ยุ่งยากนะ ลายถักง่ายๆแต่ต้องมองในภาพ มองในภาพรวมของลายค่ะของลาย อุปาว่าสวยอะ <laughs> นะคะสวย แต่ของเขาเหมือนไม่แน่ใจว่าสีเทาเทาเทาหรือว่าสีอะไรเนาะ นะคะลองทำกันดูเนาะลายง่ายๆลายง่ายๆ ตรงนี้ที่ต่างนะคะเนี่ยค่ะรอบตรงนี้มีต่างนะ ของบุปผาจะไม่คือทำแล้วมันไม่ตรงเขาทีเดียวค่ะ แต่ว่าเอาเป็นว่าลายมองภาพรวมก็ใกล้เคียงกับของเขาค่ะก็เอาลายมาฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยลายถักง่ายๆนะ ลองทำกันดูค่ะฝากไปด้วยค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ